ใจเย็นไป โอ้โหลมแรงด้วย เป็นร่ม18เซลล์ฮะ ตัวนี้เป็น18เซลล์ ไซส์500ใส่มอเตอร์ลูกใหญ่ฮะ 2217แรงมาก ตัดม้วนตีลังกาสู้ลมนี้ฮะ speed 40 แอมป์แบตธรรมดา 2,200 มิลลิแอมป์ 3 เซลล์
สีเท่ากันนะ ตัดมาสีได้ก็เปลี่ยนกันเล่นเว้ย <laughs> เปลี่ยนกันเล่น
บินโดยช่างจิม SK ครับ ลมเกาะอากาศดีเสถียร
คาดว่าร่มบินจะชนกับเครื่องบินเร็วๆนี้
สู้ลมดีฮะมอเตอร์ไซค์นี้บินสู้ลมดี
เบสสูงไว้เบสสูงไว้
อาจจะกินไฟกว่าเดิมนิดนึง แต่เล่นสนุกดีฮะ ถ้ามอเตอร์ไซส์450ก็ประหยัดไฟหน่อย แต่ก็สู้ลมน้อยด้อยกว่าฮะ
วิ่งบ่อยๆตลอดไม่สวยเลย
เกาะอากาศดีฮะ ต่ำได้สูงได้ครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อต้องซื้อฮะ ไม่เชื่อต้องลอง นั่น ลมแรงฮะวันนี้
ลมแรงนะ
ก็ ไม่แรงนะผมว่าพอดีพอดี เนี่ยลงแบบ crosswind ด้วย ไม่มีอะไรเสียหาย